หัวข้อต่อมาครับ หลักการสอนพลศึกษาและการฝึกกีฬานะครับ ในการสอนทักษะกีฬาสำหรับกีฬาในวิชาพลศึกษา และการฝึกสอนกีฬาเพื่อการแข่งขันมีเป้าหมายที่แตกต่างกันนะครับ โดยการสอนพลศึกษาเป็นการพัฒนาบุคคลแบบองค์รวมครับ คือทำให้ผู้เรียนพัฒนาทั้งห้าด้าน คือร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และจิตวิญญาณครับ โดยใช้กิจกรรมกีฬาและการออกกำลังกายเป็นสื่อการสอน เป้าหมายการสอนพลศึกษามีประเด็นหลักดังนี้นะครับ โดยที่ หนึ่ง พัฒนาการเคลื่อนไหวพื้นฐานในชีวิตประจำวัน สอง พัฒนาการเคลื่อนไหวเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับกีฬา สาม พัฒนาสมรรถภาพทางกาย จิตใจ และสุขภาพ สี่ การเรียนรู้เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายและพัฒนาการนะครับ ห้า ความรู้ทักษะ ความรู้และทักษะกีฬาที่สนใจ สามารถนำไปใช้ในการพัฒนาตนเองและสังคมได้ หก คุณธรรม จริยธรรม และพฤติกรรมที่เหมาะสม เจ็ด ทัศนคติและพฤติกรรมการเอาออกกำลังกายและเล่นกีฬาจนเป็นวิถีชีวิตนะครับ ดังนั้นครับ หลักในการสอนพลศึกษาจึงเน้นพัฒนาการของผู้เรียนทางด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคม และจิตวิญญาณ กิจกรรมกีฬาเป็นเพียงสื่อการสอน โดยการนำกิจกรรมกีฬาและการออกกำลังกายไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันตลอดชีวิตนะครับ ส่วนข้อต่อมาการฝึกสอนกีฬาหรือโค้ชชิ่งครับ การฝึกสอนกีฬาเป็นกระบวนการฝึกสอนเพื่อพัฒนาให้นักกีฬามีความสมบูรณ์ทางร่างกาย จิตใจ ความรู้ ทักษะและกลวิธีการแสดงออกทางกีฬาให้อยู่ในช่วงสูงสุด สอดคล้องกับช่วงที่มีการทดสอบหรือแข่งขัน เป้าหมายคือพัฒนาตนเองให้ถึงขีดสูงสุดและชนะฝ่ายตรงข้ามครับ โดยมีเป้าหมายในการฝึกสอนกีฬาดังนี้นะครับ หนึ่งครับ มีสมรรถภาพทางกายและจิตใจถึงขีดที่สูงสุดในช่วงการแข่งขัน สองครับ มีความรู้ในกฎกติกา สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการแข่งขันอย่างถูกต้อง สาม มีความรู้ทักษะกีฬาและกลยุทธ์ในการเล่นกีฬาครับ สี่ มีความมุ่งมั่นในการฝึกฝนและมีพฤติกรรมเป็นนักกีฬา และสุดท้ายครับ คือการครองชีวิตที่เหมาะสมหลังพ้นภารกิจการเป็นกีฬานักกีฬาแล้วครับ